สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมื้อนี้นะครับ หนุ่มออฟฟิศพาแซ่บนะครับมื้อนี้ สิพาเฮ็ดนะครับเมนูนะครับ อ่อมซี่โครงหมูกระดูกอ่อนเนาะนะครับ อ่าอ่อมกระดูกอ่อนหมูเนาะนะครับ อ่ามื้อนี้เราก็สิ ตำเครื่องก่อนนะครับพี่น้อง อ่าวัตถุดิบของ ในส่วนของเครื่องเทศนะครับก็สิมีพริกเนาะนะครับ อ่าพริกสดเนาะนะครับมี ตะไคร้ครับหัวตะไคร้มีใบมะกรูดเนาะครับกระเทียมเนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ โขลกนะครับโขลกพอหยาบๆเนาะพี่น้องโขลกพอหยาบเนาะนะครับ ในส่วนของผักนะครับ อ่า อ่อมนี่นะครับขาดบ่ได้เลยก็คือ ผักชีลาวครับพี่น้อง ผักชีลาวเนาะนะครับผักชีลาวแล้วก็มี หอมนะครับมี ผักหอมเนาะนะครับอันนี้เป็นใบหอมเนาะนะครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับอันนี้เฮ็ดสูตรบ้านๆนะครับเฮ็ดสูตรบ้านๆเฮาเลยเนาะนะครับ สูตรหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็ใส่หม้อไปเลยครับพี่น้องใส่หม้อไปครับ ตามด้วย กระดูกอ่อนหมูเฮานี่แหละครับ ซี่โครงกระดูกอ่อนนี่แหละครับ ครับในส่วนของผักเราก็เตรียมไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผักชีลาวนะครับผักหอมเนาะนะครับ เตรียมไว้เนาะนะครับ ครับเราก็ปรุงกันต่อเลยครับพี่น้องอ่าปรุงต่อเลยเนาะครับ อืมเครื่องปรุงแรกก็คือผงนัวเรานี่แหละครับขาดบ่ได้ <laughs> ขาดบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัวเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ น้ำปลาร้าเนาะนะครับแกงอ่อมเราก็ต้องมี น้ำปลาร้าอันนี้เราเราเป็นอ่อมแบบ บ้านๆเนาะนะครับอ่อมแบบ บ้านๆเลยเนาะนะครับใส่น้ำปลาร้ามันก็จะหอม ปลาร้านำเนาะนะครับ อืม มี ผงปรุงรสเนาะนะครับผงปรุงรสนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับสำหรับผู้มักเผ็ดก็ ช่วงเราตำเครื่องก็ใส่ ตำพริกใส่หลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับตำพริกใส่หลายๆนะครับ อ่า ทีนี้คนครับพี่น้อง คนคนคนนะครับ คนนี่เครื่องอ่า เครื่องที่เราเครื่องปรุงเนาะนะครับ คนเครื่องปรุงแล้วก็ หลังจากที่เราคนเครื่องปรุงนะครับ คน เครื่องเทศที่เรา ตำเนาะครับ คนให้มันเข้ากับเนื้อหมูแล้วนะครับ ตั้งไฟขึ้นเนาะครับพี่น้อง ไฟขึ้นครับ อันนี้เป็น อ่อมสูตรหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ บางคนอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้อง อ่า อันนี้สูตรหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ <laughs> นี่สูตรหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ พอหม้อมันเริ่มร้อนแล้วเนาะครับก็ คนเนาะครับ คน คนไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง ร่วนเนาะนะครับ ร่วนจักหน่อยเนาะนะครับ ร่วนบ่ให้กระดูกอ่อนหมูนี่มัน คาวเนาะนะครับ ให้มันเข้ากันกับ เครื่องที่เราตำเนาะนะครับ ครับ เราร่วนไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง ร่วนจน เนื้อ กระดูกอ่อนเรานี่เนาะนะครับ เริ่มเริ่มร่วนแล้วเนาะครับ เริ่มสะดุ้งแล้วเนาะนะครับ เติมน้ำเข้าไปจักหน่อยเนาะนะครับ เติมน้ำเข้าไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ กระดูกอ่อนหมูเราเริ่มหอมแล้วครับ หอมเครื่องเนาะนะครับ เติมน้ำเข้าไปเพราะเอาเจาะเนาะครับพี่น้อง เอาเจาะจักหน่อยนะครับ นี่ครับ หอมเครื่องพี่น้อง เริ่มหอมเครื่องแล้ว อันนี้ตอนนี้เราได้ เริ่มหอมตะไคร้เนาะนะครับ หอมตะไคร้ หอมใบมะกรูดครับ สูตรแต่ละคนสิบ่คือกันเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรของ แฟนหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ เอาละครับพี่น้องนี่นะครับ ตอนนี้หมูเราเริ่มสุกแล้วเนาะครับพี่น้อง อ่าหลังจากที่เรา รวนมาสักพักหนึ่งหมูสุกแล้ว นะครับ เติมครับพี่น้อง เติม ผักชีลาวเข้าไปครับอ่าผักชีลาวผักหอมที่เราเตรียมไว้เนาะครับพี่น้อง นี่นะครับพระเอกของอ่อมของเราเนาะนะครับ อ่าแกงอ่อมอีสานนะครับต้องมีผักชีลาวพี่น้อง นะครับตอนนี้ หมูเราเริ่มสุกแล้วเด้ครับนะครับ สะดุ้งเรารวนจนสุกแล้วนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง หอมหอมครับหอมหอมเลยครับ ผักชีลาวนี่คือพระเอกของอ่อมเนาะนะครับ กระดูกหมูเราก็ สุกแล้วเนาะครับสุกแล้วนะครับ เราก็มา คั่วต่อครับอ่า แกงต่อจักหน่อยหนึ่งเนาะนะครับให้ผักมันยุบจักหน่อยนะครับ หอมๆครับพี่น้องนี่ครับอุ้ยสุดยอดสุดยอด หอมน้ำปลาแดกเนาะนะครับหอมผักชีลาวนะครับอืม อันนี้เป็นแกงอ่อมสูตร บ้านๆของเฮาเนาะนะครับพี่น้อง เอาละพี่น้องอ่า แฟนหนุ่มออฟฟิศบอกว่าพร้อมแล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเฮาซิมครับซิม ซิมเพื่อหารสชาติก่อนเนาะนะครับ ซิมก่อนนะครับเฮาซิมแต่น้ำก่อนเนาะนะครับ เป็นจั่งใดเนาะ อ่าได้แล้วได้แล้วนะนะครับอ่าพร้อมแล้วเนาะไปเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง อ่าเฮ็ดตำแจ่วขึ้นนำจักหน่อยเนาะนะครับพอได้กินกับแกงอ่อมกินกับข้าวเหนียวนะครับมามามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ ตักเสิร์ฟแล้วครับบัดนี้ เอาครับพี่น้องตักเสิร์ฟครับอ่ามาบัดนี้ พร้อมแล้วนะครับนี่นะครับ อ่อมกระดูกอ่อนหมูของเฮาเนาะนะครับซี่โครงกระดูกอ่อนหมูเนาะนะครับ อ่อมสูตรลาวเลยครับพี่น้องนะครับอ่อมใส่ผักชีลาวนะครับ หอมๆเครื่องเทศเนาะนะครับหอมชีลาวหอม ตะไคร้เนาะนะครับหอมใบมะกรูดนะครับใส่ครบเลยที่สำคัญเนาะนะครับอ่อมอีสานนี่ต้อง ใส่น้ำปลาร้าเนาะนะครับใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วย เอาเอาละครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับบัดนี้เนาะนะครับ มาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel เนาะนะครับ มาแซ่บๆนะครับแกงอ่อมกระดูกอ่อนหมูนำกันเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ ทุกยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะนะครับให้ เอฟ ซี นะครับอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆทุกๆคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แซ่บๆนำกันครับสวัสดีครับ